ท่านณรงค์ เตี้ยงสูงเนินนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโค้งยาง แล้วก็ท่านปลัดสมจิตนะครับ ท่านนายกครับ วันนี้ ผู้ประสบภัยของตำบลโค้งยางนะครับ ที่มารับถุงยังชีพประมาณเท่าไหร่ครับ
วันนี้ประมาณสองร้อย
สองร้อยค่ะ
สองร้อยสถานการณ์ของเราเป็นไงครับตอนนี้
เริ่มลดลงนะครับ
ลงลงเลยเนาะ ก็ การช่วยเหลือเบื้องต้นของอบตมีอะไรบ้างครับ
ช่วยไปแล้วครับ
ช่วยไปแล้วเนาะ
ช่วยไปชุดหนึ่งแล้วทางอำเภอก็ชุดหนึ่งแล้วสองชุดอ่ะ
ครับผม ต้องถามรายละเอียดกับท่านปลัดดีกว่านะครับ กับรายละเอียดกับ ภัยพิบัติของตำบลโค้งยางนะครับถามคร่าวๆแล้วกันครับ
ก็คือผู้ประสบภัยของตำบลโค้งยางตอนนี้ก็คือยอดทั้งหมดก็คือ สามร้อยแปดสิบห้า ครัวเรือนนะคะ แล้วก็เอ่ออบตเราก็ได้ได้ใช้งบประมาณเอ่องบฉุกเฉินไปทั้งหมดก็คือ ประมาณ หนึ่งแสนบาทนะคะ แล้วก็จะมีท่านอ่าผู้ว่าท่านกระชากนะคะ มาช่วยสองรอบแล้วนะคะ แล้วก็จะมีบางส่วนที่มาจากหน่วยงานต่างๆที่ไม่ผ่านองค์กรไม่ผ่านอบตนะคะ ก็ลงพื้นที่โดยตรงก็ก็มีหลายหน่วยงานนะคะ อย่างอย่างฮุกนะคะ แล้วก็อย่างอ่าพี่น้องอ่าชาวพระทองคำที่รวบรวมกันมา แล้วก็จะมีทางอ่ากลุ่มสตรีของสูงเนินใช่ไหมคะแล้วก็จะมีกศนนะคะ
สตรีครับ ครับผม
แล้วก็จะมีอ่าภาคอ่า อ่า ที่เราที่ไม่ได้ติดต่อเรามาก็จะมีจากบริษัทห้างร้านต่างๆที่เข้ามาโดยตรงนะคะ
ครับผม
รวมถึงผู้นำของเราก็รวบรวมมาช่วยเหลือพี่น้องนะคะ ก็ก็พี่น้องก็ได้รับการช่วยเหลือมาพอสมควรนะคะ
สำหรับงานวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยครับมี ยังไงบ้างครับโครงการ
งาน ยี่สิบเก้า นี่ก็คืออ่าเห็นเห็นทางอ่าผู้ประสานงานเนาะบอกว่าจะมาอีก สามร้อยนะคะ
ครับ
แล้วก็ทางผู้นำของพวกเราเนี่ยค่ะ แล้วก็อ่าคุณแม่ชีเนาะท่านก็จะสนับสนุนอีกสองร้อย
ครับก็ขอ ยินดีต้อนรับนะครับทาง
รวมแล้วก็จะเป็น
ครับผม
ห้าร้อย
หลายท่านนะครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณท่านกำนันสมศักดิ์นะครับให้ท่านกล่าวสั้นๆแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับผู้ที่มาช่วยเหลือพี่น้องเรา
ทาง ท่านอำเภอสูงเนินนะครับทาง ปลัดอาวุโสนะครับท่านปลัดธีรวัฒน์ธีระวัฒนานะครับ
บ้านโค้งยางครับท่าน
ผมก็ขอทุกส่วน
ก็นำทีมปลัดอำเภอหลายท่าน
ขอขอบคุณมากๆที่มาช่วยเหลือพี่น้องที่
เดินทางมาร่วมรอต้อนรับ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกนะครับ
อุบัติ อุทกภัย ทุกท่านผมขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขออนุญาตนำเรียนนะครับในส่วนของเก้าอี้ที่จัด
ครับเพราะ ภูมิประเทศของเรามันเป็น
ทาง
ที่ลุ่ม
ที่ลุ่มนะครับเนาะ
ฝั่งทางขวามือของผมก็จะเป็นในส่วนของ
ก็คือ อ่าของตำบลโค้งยางนะคะมันเป็น
ในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็น
มันเป็นที่ราบลุ่มต่ำเนาะแล้ว
ทางท่านสมาชิกท่าน
ครับ
ก็เป็นที่รับน้ำจาก
กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับหรือแขกผู้มีเกียรติทางท่าน
จาก อ่าข้างบนทั้งหมดเนาะ
ปลัดอำเภอนะครับยังไง
ไม่ว่าจะเป็นตำบล
เก้าอี้ทางฝั่งขวามือของผมนะครับแล้วก็
อ่าทางข้างบนก็จะมีเสมาบุขี้เหล็กโนนค่า
ในส่วนของหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศ
สูงเนินนะคะ
กองทัพบกนะครับ
มะเกลือเก่ามะเกลือใหม่
ก็จะนั่งฝั่งทางซ้ายมือนะครับทางเก้าอี้ตรงนี้นะครับไม่มีเก้าอี้
นะคะรวมถึงสีคิ้วมันจะรวม มันจะลงมาที่โค้งยาง
ข้างหลังนะครับ ก็ขอนำเรียน
โค้งยางเพื่อที่จะต่อไปที่อ่า
ให้
กุจิ
อำเภอ
ทาง
ก็คง
เมืองนะ
ท่านปลัด
อ่า
คะอำเภอเมืองก็คืออ่า
อำเภอนะครับหลายท่านมาแขก
ละลมอเนาะ
ของละละลมหม้อใช่ค่ะ
ท่านมาร่วมต้อนรับนะครับ
ครับผม
ก็
สรุปก็คือตรงเนี้ย
ที่รับน้ำ
เราเป็นที่รับน้ำ
ตอนนี้ท่านผ
ครับผม
ของทั้งสีคิ้วและก็สูงเนินทั้งหมด
บหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพ
ครับผม
นะคะ
บกก็
ครับผมขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยครับขอบคุณมากครับ
กำลังเดินทางมานะครับคาดว่าจะมาถึงที่